เช้านี้พ่อแปลกมาก พ่อให้เรามายืนที่ถังขยะหน้าบ้าน ที่ถังขยะมีมดเดินเต็มเลย แล้วกลิ่นมันก็ไม่ดี มันเหม็น พ่อบอกว่าวันนี้พ่อจะสอนเราบางเรื่องเกี่ยวกับขยะ นี่เป็นขยะที่บ้านเรา พ่อบอกว่าเรามีขยะเยอะ อันนี้ขวดพลาสติก อันนี้ถุงพลาสติก อันนี้กระป๋องบะหมี่ที่แม่กิน หอมมากแต่เผ็ดเรนนี่กินไม่ได้ พ่อให้จินหยิบกระดาษขึ้นมา กระดาษวาดรูป อันนี้ไม่ใช่ขยะนะ พ่อจะสอนอะไร ขยะเกี่ยวอะไรกับที่เราวาดรูป ลิงไม่เข้าใจพ่อเลย พ่อพามาหน้าบ้านทีหนึ่งให้เราชี้ต้นไม้ ขยะ กระดาษ ต้นไม้ พ่อบอกว่ามันเกี่ยวกัน กระดาษทำจากต้นไม้ แต่ไม่ใช่ใบเขียวๆที่เรนนี่จับนะ กองกระดาษที่เขามาส่งที่บ้านเรา ก็ทำมาจากต้นไม้ แล้วยังไงต่อ พ่อจะพูดอะไรอ่ะ แล้วพ่อให้เราเอากล่องที่ส่งของมารวมไว้หน้าตู้เย็น
โอเค รู้ไหมจะทำอะไรฮะ
ตีบอก
ไม่ใช่ รู้จักคำว่า recycle ไหม
Yes
recycle คืออะไร
ใช้ของอีกรอบ พ่อบอกว่า recycle คือการนำวัสดุเหลือใช้มาแปรรูปใหม่ เพื่อนำกลับมาใช้งานใหม่ แล้วกระดาษกับกล่องต่างๆ กล่องไปรษณีย์พวกนี้ ถ้า recycle จะช่วยให้ต้นไม้ถูกตัดน้อยลง พ่อบอกว่ากว่าต้นไม้จะโต ใช้เวลานาน ขยะกล่อง กระดาษ ต้นไม้ มันเกี่ยวกันแบบนี้
เรากำลังจะบอกเขาว่า recycle เนี่ยคือกระบวนการที่เอาไปทำมาเป็นกล่องใหม่ให้เราหรือไปทำอย่างอื่นเขาอาจจะไปทำเป็นโต๊ะกระดาษเตียงกระดาษ ถ้าเรากล่องนี้ใส่ของเขาเรียก reuse
เราเริ่มเข้าใจพ่อแล้ว
กางมันออกมาลูกกางมันออกมา
เราจะเริ่มแล้วนะคะ
ยาวๆพับประมาณนี้ลูก
เราจะลองทำแคมเปญไปรษณีย์ Rebox to School เพื่อสอนเด็กๆอย่างเราให้ใช้กล่องซ้ำ เรียกว่า reuse และ recycle ด้วยการเก็บพับมัด เอากล่องที่ไม่ได้ใช้ไปให้ที่ไปรษณีย์ Drive Thru เพื่อ recycle เป็นโต๊ะเก้าอี้ให้เด็กๆ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เราช่วยกันทำแป๊บเดียวก็เสร็จ พ่อมัดเป็นก้อนเลย
เรียบร้อย
เสร็จแล้ว
เดี๋ยว2 วันแม่จะพาพวกเราเอากล่องที่เราเก็บพับมัดไป drive thru
จริงๆแล้วบ้านเราก็ไม่ค่อยแยกขยะเพื่อไปรีไซเคิลสักเท่าไหร่ แต่แคมเปญนี้ก็ทำให้เราคิดเหมือนกันว่า เราก็สามารถช่วยกันได้คนละเล็กละน้อย เพื่อรีไซเคิลของเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เราช่วยกันลดมลพิษจากการกำจัดขยะ เราประหยัดและดูแลทรัพยากรธรรมชาติได้ ถ้ามีคนช่วยกันเยอะๆ ช่วยกันเก็บพับมัด อย่างน้อยแคมเปญนี้น่าจะทำให้เรามีโต๊ะเก้าอี้ให้เด็กๆได้ใช้แน่นอนด้วย และเราก็ได้สอนลูกด้วย ขอบคุณแคมเปญ Rebox to School
ขอบคุณค่ะ